ดาดาดา อย่าให้เขารู้นะแอบเล่น เพราะว่าถ้าตัวตัวไม่มีเขาตัวก็เล่นเหมือนเดิม ตัวจะปล่อยให้เขาออกก่อนแล้วตัวจะเล่นต่อใช่ปะ
เย็ดเย็ด มันบอกว่ามาที่เดียวกันทำไมมึงต้องบอกตัวเองนะว่ามึงเดินตามกูมาทำไมเนี่ย
ใครอ่ะ
มันอะ
กูตายแล้วกูตายแล้ว
หัวแตกหนึ่ง เจ็บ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 
หัวแตกหัวแตกหัวแตกสวยงามเว้ย
ตัวนั้นเจ็บละ
เฟรม
สวยมันลาดกูมันลาดกู
ใครรัด
เพื่อนมันมันอ้อมหลังบ้านมึงมันอ้อมหลังบ้านมึงมันอ้อมหลังบ้านมึง
ไหนตัวไหนตัวไหนสัตว์ มันมีเหลืออีกสามตัวไม่ใช่เหรอ
ไอตัวที่กูยิงหัวติดไปเม็ดนึงมันตายแล้วมั้ง
ไม่ตายไม่ตายมันเดินอยู่นี่เดินอยู่นี่
ถ้ามันยังไม่ตายนั่นก็โง่แล้ว
เว้ยกูไม่ต้องซับปงซับปืนแล้ว
เชี่ยมันลาดกู
เฮ้ยกูโดนกูโดนเฮ้ยมันมันมีเป็นมันเป็นก๊อกมันเป็นก๊อกมันเป็นก๊อกกูไม่ไหวกูไม่ไหวกูไม่ไหว เอ้ากูตายไอ้คลิปเฟรม เฮลเอ้าเฮล เฮ้ย มึงจะตึงทำไมวะกูอยากรู้จริงเลยนะ
ไม่รู้อ่ะ
ตายแล้วเราตายแล้ว
โอ้มึงปล่อยไอ้กูหนึ่งสองอีกแล้วเหรอ
ปล่อยเฮียแหละกูช่วยทีมเต็มที่แล้วนะ
มึงไปหวานกันไกลๆได้ไหมวะ
ใคร ใครวะ
มึงจะจะถามอีกว่าใครอ่ะ
ใครวะ ใครวะ
มันไม่มีท่าเศร้าเลยว่ะ
ใครวะใครหวาน
ไว้อะไรให้แกตัวเองเลย
อะไรวะเนี่ย
กูเศร้าเศร้าใจมึงดู
ไปเถอะ ดาว สวยงาม
สวย สวยงาม
สวยงาม very good
สวยงาม
ไปไปเฟรมไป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 ซ้ำมันไปซ้ำมัน
ทำไม damage กูน้อยสุดวะเฮียทั้งที่กูยิงหัวไปตั้งหลายเม็ดนะนั่นน่ะ
ไม่ชี้อะไรเลยไม่ชี้เลยปากแตกแดแตกแดเฮียโมนะโมนะโมจริงเลยพวกนี้นะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกพวกนี้นะ ว่าย
เออ
เฮ้ยตัวอมหลังไอ้เฟรม
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูโดนสองทางเลยกูโดนสองทางเลย
เฮีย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  อ้อมหลังมึงอ้อมไหน
ตรงนี้ตรงกูเนี่ยเฮ้ย
กูไม่มีปืนชาร์จเฮ้ย
โอ้จบเลย เฟรมเอ้ยไหนบอกจะสิบ
กูไม่มีปืนชาร์จเฮ้ยมึงให้กูเล่นยังไง
ใช่อ่ะ
มึงไปดูดูแลเขาซะเพื่อน กูจะอยู่กับไอเวนี่เอง
เขาตายแล้วเขาตายแล้ว
ตั้งเยอะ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 เฮ้ยตังมึงดูแลยังไงเนี่ยเฮ้ยตัง
เฮ้ยเขาอยู่ ดูเลยเฮียอะไรมึงดูดิ ควยเธอ
ตัง
ควยทอกเลยเนี่ยไอ้สัตว์ไอ้เฟม มันมีสามตัวตรงกู ไอ้เร็ว
ไอ้ตัวนั้นเจ็บตัวนั้นเจ็บตัวที่มันกำลังไปมันเจ็บมันเจ็บแล้ว
มันจีบเฮียอะไรสามตัวตรงกู
หัวสามนัดหัวสามนัด
สามตัวตรงกู ไอ้ตัวอยู่บนด้วยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปุ่มกูหลอน
ไอ้กูลนกูลนกูลนเจ้าวันนี้เอ้ยมันไม่โดนอะไรเฟรมกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวจริงๆกูไม่ไหวจริงกูไม่ไหวจริงกูไม่ไหวกูไม่ไหวกูไม่ไหว กูไม่ไหว
เฮ้ยทำไมเขาไม่ดูกูวะ
เฟรม
ตัวตึงเนี่ย
สวยหัวแตกไปอีกควาย โง่ สวย โอ้โหกูมาล้มตอนจบ ไอ้เฟรม เฟรม
มันกำลังลงมามันกำลังลงมา
เขาไม่ดูมึงเลยอะ
บีบไปขับมาทางนี้เลยมึงมึงมึงบีบไปให้มันไปทางนู้นทำไม
เฟรม มีมีใครดูมึงไหมเมื่อกี้
ไม่มีเลย
ก็ดีแล้ว
กูท้อว่ะแต่ถ้ามีคนดูกูตามเมื่อกี้กูไม่ชนะหรอกเชื่อกูไหม <laughs> กูจะลบ
กูกูกูมือสั่นปากสั่นหมดเลยดิ กูจะไม่เปิดไมค์เลยนะเฮ้ย กูเปิดหูฟังอย่างเดียวมันไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นมึงปิดเลย
เป็นยังไงวะ มันเป็นผู้ดีกับกูหน่อยก็ได้เปิดไมค์ทั้งเกม
แต่ด้านมันเพื่อนมึงใช่ไหม
ใคร
มันมีเพื่อนมึงใช่ไหม
ใครอะ
ใกล้นั่นไง
ไอซีจีอะ
เออ
มันยังไม่รับแอดกูเลย
แล้วมันเปลี่ยนชื่ออ่ะ จะเปลี่ยนชื่อหรือคนละคนวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันเปลี่ยนชื่อหรือคนละคนวะ
คนละคน
ฮะ
เอ้าไอ้เหี้ยนี่มีผัวเยอะนะไอ้สัตว์
สรุปสรุปคนเดียวกันหรือเปล่าเพื่อนเอาดีๆเอาให้แน่
คนละคนมันอยู่คนละแคนแล้วมึงลองดูดิ นั่น
เออว่ะเอ้ยหรือมันเอารหัสเรามันมามาหรือเปล่า
เอ้าโดนอะไรอะ เฮ้ยเกินไปบางทีอะ
โถ่เฮ้ยมึงไปยืนอย่างนั้นเอ้ยเชี่ยมันมาชูไม่ได้
เฮ้ยลบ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 ไปเลย เฮ้ยเกินไปนะบางทีอะเฮ้ย ไอ้เชี่ยนี่เฮ้ย
ตัวเธอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มันบังมันบังไกลปืนกูกูมองไม่เห็น
เดี๋ยวมันเกินไป
เมื่อกี้มันจะโดนหัวอยู่แล้ว
ไม่บางทีมันเกินไปเมื่อกี้ไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้บายอะ
เออนี่แหละ
ไอ้บายตายห่าไป
ดี พีไอ กูเยอะเกินอะกูต้องปรับใหม่วะ อ้าวมันยิงทีสองนัดเหรอวะห้าร้อยอ่ะ
อืม เดี๋ยวกูรอเปิดหูฟังด้วยนะกูรอเปิดหูฟังด้วยนะ
แล้วมึงลองพูดดิ
พูดทำไมไม่พูด
สุดท้ายแล้วพอ
เอ๊ะพอก็พอ
เขาจะออกแล้ว
ได้ยินปะ
ไม่ตอนนี้
ต้อง
อืม
ทำเป็นร้องไห้เลย
ได้ยินปะไอ้เฟรมฮัลโหล
อืม
จำผมได้ไหมเนี่ยเพื่อน
เฟรมมากูเฟรม
พาเล่นแล้ว
มากูเฟรม เฟรม
เขาว่าถ้าตัวตัวไม่มีเขาตัวก็เล่นเหมือนเดิมเลย ใช่ปะ
เยสเริ่มงอนกันแล้ววะ
ใช่
โหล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 
เล่นกับตายเมียกูยิงละ
กูได้ยินกูได้ยิน you know
ว่าละ
เริ่มเริ่มงอนกันแล้วเยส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 
ตัวจะปล่อยให้เขาออกก่อนแล้วตัวจะเล่นต่อใช่ปะ
นายเขาโทรหาตัวดิเขาเขาจะเล่นต่อทำไมเนี่ย เล่นต่อมันก็ต่อเขาตายดิ
มันอยู่ข้างบน
หมดตรงไหนไม่เห็นกูวิ่งไปเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ยิงหัวตายหรอก
เฟรมมาข้างหลังกูด้วยมา
โทรมา
กูจะกดออกวงทำไมเนี่ย
ไปอยู่ไหนหมดเพื่อนไปนั่งดมกาวกันทำไม
เชี่ยมันลดทีละห้าสิบเลยวงอะ
เจอแล้วเจอแล้วกูเจอแล้ว
อ้าว โดนยิงเอง อะไรเนี่ย
เฮ้ยเชี่ยมันแลก
เฟรม
บอกบอกพูดแล้วคนคนคนอยู่ข้างใน
อะไรวะเนี่ย โอ้โห แลกถูกจังหวะจริงๆ
ไม่น่าพูดเลย
เอ้ามึงตายได้ไงอ่ะเฮ้ยตรงกู
มันแลกอะ
บอกไม่บอก
วงก็มา เนี่ย
ไอ้ขี้โดนหนึ่งห้าสี่ไม่ตายไอ้สัตว์กูเจริญแล้วตอนนี้
วิ่งมาต้องห้านาทีมันไม่แหลก แม่งวิ่งมาห้านาทีแม่งไม่แหลกมาแหลกตอนกูยิง
นั่นแหละดีละ
เน็ตจริงๆ
ผมไม่ไหวเลยเพื่อน
ไม่ไหว
ตีหนึ่งเนี่ยไม่ไหวอ่ะ
โอ้บนหลังคาก็มี
เอ้า
โอ้ย จืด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 
ว่างานนี้แรงขึ้นแน่นอน
ตาสุดท้าย
ก็ได้นอน
ตาตาตา แหมเขารู้นะแอบเล่น
ไม่อยากหรอก เชื่อใจดิ ไม่เล่นหรอก จะเลิกเล่นเกม
มา ตัวก็คิดตัว
จบ พูดจริง
เฟรมมากู
พูดออกมาจากใจเลย ว่าไม่เล่น
อ๋อ
เฟรมมากูไป
จะลบจริงแล้ว
โอ้ยตัวอย่าพูดคำว่าลบได้ปะ
ได้ลบข้อมูลไม่ใช่ลบเกม
โทษเพื่อน
เครื่องเต็มเนี่ยเนี่ยจะโดนยิงเนี่ยยังไงโดนยิงแล้ว
โอ้
โอ้ยนั่นไง
มันตั้งไอ้วอลกูก็หลบแล้ว
ตัวพูดทำไมโดนยิงเลย
กูเจอไปแล้วเฟรมเดี๋ยวกูตายแน่
ตายบอกเด้อ
ช่างเถอะตาสุด
เอ้าไม่บอกกูว่าทำไมไอ้สัตว์โอ้เกินไปบักหัวไฟเอ้ย
เฮ้ย
ยิงกากเนาะ
จบ
จัด
ตื้อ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 
แต่เราแต่เรา สวยโอ้โหเพื่อนขึ้นแดงเลยเพื่อน ผมขึ้นแดงเลยแค่ดาวเดียว
โอ้โห
มึงเป็นหมักหมวงเลย
เดี๋ยวเขาแลกของแล้วเขาก็ออกแล้ว ได้
เพื่อนเราไม่เล่นแล้วนะเพื่อนบาย
เอ้า
อะไร
กูยังไม่ได้แอดเขาเลย
ใคร
โอ้ซีจีอ่ะ
ทำไม
กูยังไม่ได้แอดเขาเลย
ไม่รู้ มึงค่อยไปอ่านในหน้าประวัติก็ได้นี่
นะว่าตรงไหนวะ
ก็ว่ากันเล่นน่ะ
เออว่ะชื่ออะไรนะ จำไม่ได้
จีจีจีเฮีย
เอาเลข เฮ้อ
ทำอยู่ในตลาดเลยนะ สุดเลยละกันไอ้เหี้ย
ใคร
ร้อยชน
ใครเนี่ย เตะเลย เฟรม